สวัสดีครับ วันนี้ผมก็ มาดักกบนะครับ มีลูกปลาหมออยู่ หน่อยนึงครับ ใช้ทั้งหมด 30 กว่าอันนะครับ ในวันนี้นะครับ ก็วันนี้จะมาดักกบนะครับ ก็สวัสดี FC ทุกท่านนะครับ ก็ เหยื่อของผมในวันนี้นะครับ ก็คือหมอนะครับ กับกะปินะครับ นี่ครับ ผมไปดูในคลิปมานะครับว่าใช้กะปินะครับ แต่ไม่รู้เขาใช้ตาอะไรนะครับ แต่ผมใช้กะปิ ตา เรือใบนะครับ ครับ วันนี้เราจะมาดัก รอบดักกบของเรานะครับ แล้วก็มีลูกปลาหมอนะครับ ก็เริ่มแย่แล้วครับ มีตายก็หลายตัวอยู่นะครับ นี่ครับลูกปลาหมอ ครับ หมอก็เริ่มแย่หลายตัวเลยนะครับ นี่ครับหมายเรานะครับ ที่หมายเราอยู่ที่เดิมนะครับ ถนนพิษณุโลกนครสวรรค์นะครับ นี่ครับหมายเรานะครับ ก็ ปลาหมอก็ตายหลายตัวนะครับ ก็จะตายเยอะอยู่นะครับ ไม่รู้จะดักได้สักกี่อันนะครับปลาหมอตายเยอะนะครับ หมอ ครับลูกปลาหมอแล้วครับไอ้แม่ปลาหมอก็มีนะครับนี่ ปลาหมอตัวเบ้อเร่อครับ นี่ครับ ก็ใครซื้อกบผมก็แถมปลาหมอให้นะครับ ก็ นี้ก็ เราจะมาดัก กระหล่องนะครับ หมายแล้วนะครับ ริมถนนนะครับ คลองริม ถนนนะครับ สายเอเชียนะครับ เส้น117นะครับ ในวันนี้นะครับ ก็ ดักตรงนี้ทั้งหมด5หลังนะครับ เดี๋ยวก็จะลองดูนะครับ ว่าจะได้ไหมนะครับ ก็ ของเราเนี่ยครับถุง นี่ครับ นี่เราจะลองดูนะครับ รอบดักกบนะครับ มีทั้งสองแบบนะครับ มีแบบเป็นงาแล้วก็แบบเป็นตะข่ายนะครับ ก็ลองดูครับว่าแบบไหนจะดีกว่ากันนะครับ ก็ วันนี้จะมาดักกบนะครับ ก็เดี๋ยวใส่ลูกปลาหมอ2ตัวนะครับ ก็ผมขออนุญาตไปดักปลาหมอก็ดักกบก่อน ก็ขออนุญาตไปดักกบก่อนนะครับ ก็ขอแค่นี้ก่อนครับ เดี๋ยวเช้าเรารู้ผลกันนะครับ ว่าจะได้กี่แต้มนะครับ สวัสดีครับ